อุ๊ย สวัสดีค่ะ IKKIMPIM เองนะคะวันนี้แต่งหน้าขาวกับคออีกแล้วนะคะก็พอดีแต่งให้ดูเฉยๆนะคะถ้าเกิดว่าจะไปทำอะไรจริงๆก็ต้องแบบโบ๊ะตัวสักนิดนึงนะคะอ้าวันนี้พิมจะมาแต่งหน้าให้เข้ากับชุดเดรสสีแดงแบบนี้นะคะก็จะเป็นแต่งหน้าสไตล์ลุคแบบแดงออกงานธีมสีแดงนะคะจะเป็นแบบในลุคแบบไปออกงานอะไรอย่างนี้นะคะก็พอดีพิมไปงานเมอร์เรสกานะคะเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาไม่ใช่วันจันทร์ดิวันอังคารที่ผ่านมาแล้วก็โพสต์รูปตัวเองลงในแฟนเพจทีนี้เพื่อนในแฟนเพจก็เลยบอกว่าช่วยแต่งหน้าลุคนี้ให้ดูหน่อยค่ะมันดูสวยดูหรูหราดีนะคะพิมก็เลยแบบว่าเออมาแต่งให้ดูหน่อยนะก็จะได้ลุคประมาณนี้จริงๆมันไม่มีอะไรมากเลยนะคะก็ตามสัญชาตญาณของชะนีที่ใส่สีแดงแบบนี้แล้วนั้นเราก็รู้สึกว่าเราต้องฟาดปากสีแดงสู้กับเสื้อใช่ปะทีนี้ก็เลยบอกว่าเออเดี๋ยวต้องไปดินเนอร์นี่หว่าถ้าเกิดว่ากินไปปากหลุดมันผีมันจะดูน่ากลัวอะไรเงี้ยก็เลยบอกว่าไม่เอาแล้วฉันไม่เอาปากสีแดงเข้มแล้วก็เลยจัดปากสีแดงแบบอ่อนๆเป็นชมพูอมแดงอะไรเงี้ยค่ะซึ่งเออใครอยากได้ปากสีประมาณนี้เดี๋ยวดูในคลิปนะคะแล้วก็มาเน้น makeup ที่ที่ตาแทนก็จะเป็นแบบว่าตาก็จะดูดูโตดูเกาหลีไม่ใช่เกาหลีดิดูแบบดูฉ่ำดูตุ๊กตามากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะให้มันแบบเออมันดูมีเสน่ห์อะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็มีเทคนิคเคล็ดลับอยู่ในคลิปนะฮะก็ไม่มีอะไรมากแล้วก็ผมไม่มีอะไรเลยแค่ติดกิ๊บขึ้นไปสองข้างแล้วก็ลอนผมก็ลอนแบบที่พิมพ์เคยสอนนะมันก็มีคลิปอยู่ลอนแบบลอนเปิดออกไปแล้วก็ใส่ต่างหูยิบยิบยิบเสร็จเรียบร้อยนะคะตัวนี้ก็ไปโบ๊ะให้เรียบร้อยให้แบบว่ามี glitter วิงวิงแต่ว่าอันนี้พิมพ์แบบแต่งหน้าขาวคออยู่แล้วก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะแล้วก็ใช้รองพื้นฉ่ำวาวรู้สึกว่าในคลิปเออในคลิปพิมพ์ข้ามขั้นตอนรองพื้นไปนะคะก็ใครอยากหาดูเนี่ยเดี๋ยวไปดูตามดูในในคลิปอื่นแล้วกัน <laughs> ไปหาดูกันเอาเองว่าใช้รองพื้นอะไรนะคะก็ได้ลุคประมาณนี้สวยๆไปดูในคลิปกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกที่เราจะแต่งตากันนะคะพิมพ์จะติดด้วยสติกเกอร์ตาสองชั้นก่อนนะคะซึ่งวันนี้พิมพ์จะใช้ของ bohktoh นะคะบอกต่อตอนนี้เขามีสติกเกอร์ตาสองชั้นแล้วนะคะนอกจากมีขนตาบอกต่อแล้วยังมี item ทำให้ผู้หญิงนะสวยขึ้นด้วยนะคะเขาจะมีอยู่สองไซส์นะคะจะมีไซส์เล็กและก็ไซส์ใหญ่ไซส์เล็กนี่จะเป็นเบอร์ M นะคะก็จะเป็นแบบเรียวๆเบอร์ L ก็จะเป็นอันใหญ่ๆนะคะเดี๋ยวพิมจะแกะให้ดูทีละอันละกันเนาะอันนี้จะเป็นเบอร์ M ค่ะเป็นไซส์เล็กจะเรียวยาวนะคะในนี้เนี่ยจะบรรจุด้วยกันหนึ่งร้อยยี่สิบคู่นะคะก็เลือกใช้ได้ตามสบายเลยเป็นสีเนื้อเนื้อส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นเบอร์ L นะคะไซส์ก็จะใหญ่กว่าก็จะเหมาะสำหรับคนที่มีตาสองชั้นอยู่แล้วแต่ต้องการเพิ่มความใหญ่ของเปลือกตาเข้าไปอีกนะซึ่งตัวพิมพ์ก็จะใช้เป็นเบอร์ L นะคะเป็นไซส์ใหญ่เพราะว่าอย่างที่เห็นนะคะพิมพ์มีตาสองชั้นอยู่แล้วแต่ต้องการเพิ่มให้มันเด้งขึ้นมาอีกให้มันดูแบบเป็นฝรั่งขึ้นมานะคะให้ตาดูหวานขึ้นก็ต้องติดกาวสองชั้น สติกเกอร์ตาสองชั้นเพิ่มขึ้นไปอีก อุปกรณ์ที่เราจำเป็นต้องมีนะคะ ก็คือแหนบนะคะ แหนบเซเว่นก็ได้อะไรก็ได้หนึ่งอันนะคะ แล้วก็มาแงะมันแงะมันออกนะคะ มันจะเป็นเหมือนแบบสติกเกอร์เทป สาม เอ็ม อะไรอย่างเงี้ยเออเนี่ยลักษณะของเทปก็จะเป็นอย่างเงี้ยค่ะ อันเล็กๆ เป็นแบบครึ่งวงกลมเรียวๆแบบเนี้ยนะคะ เดี๋ยวพิมพ์จะมาติดตรงตา ซูมกล้องสุดชีวิต <laughs> เวลาติดนี่นะคะ จับเอาเอาแหนบเนี่ยหนีบไว้ตรงช่วงหาง แล้ววางลงไปตรงชั้นตา ตาเราเนี่ยมันจะมีรอยพับอยู่ พิมพ์จะติดให้ให้เปลือกตามันกระเด้งขึ้นมาเนี่ยเราก็ต้องติดตรงข้อพับพอดีนะคะ อาจจะอธิบายแล้วแบบอาจจะสับสนชีวิตนิดนึง ก็คือเราจะวางไปอย่างนี้ กาวมันแน่นมาก เห็นไหมคะ มันก็จะกระเด้งมากว่าข้างนี้ละ ติดแล้วมันก็จะไม่ระคายเคืองอะไรทั้งนั้นนะคะ ของยี่ห้อนี้ดีมากเลย การมีสติกเกอร์ตาสองชั้นนี่ดีมากนะสำหรับใครที่ตาไม่เท่ากันเนี่ย เอามาติดได้เลย มันจะทำให้ตาของเราเท่ากันมากยิ่งขึ้น มากยิ่งขึ้น แต่อาจจะไม่ได้เป๊ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็อย่างพิมพ์เนี่ย ตาก็จะไม่เท่ากันเหมือนกัน ก็จะต้องใช้วิธีการแต่งหน้านู่นนี่นั่นไปกบไม่ให้มันเห็น ก็ไม่ต้องไปซีเรียสไม่ต้องไปกังวลมัน ส่วนอีกข้างนึงให้เราเปลี่ยนมือจับแหนบนะคะ เพื่อที่เราจะได้เห็นเอ่อตำแหน่งในการวางที่ชัดเจนมากขึ้น อันในส่วนนี้ถ้าใครไม่ถนัดต้องฝึกหน่อยนะคะ อืม ทีนี้ตาสองชั้นก็กระเด้งขึ้นมาแล้วนะ เออ หลังจากนั้นนะคะเราจะใช้ Eye Primer นะคะ ใครใช้ยี่ห้ออะไรก็ใช้ไปเนาะสำหรับพิมพ์พิมพ์ใช้ ดับเบิลยู เซเว่น Get Set เหมือนเดิมนะคะ ใครติดตามก็จะรู้ว่าเออใช้อันเดิมๆอยู่แล้ว สามารถทา Eye Primer ทับกับเอ่อสติกเกอร์เมื่อกี้นี้ได้นะคะ ต่อมาเราจะใช้ Eye Shadow สีขาวๆหน่อยนะคะ ที่พิมพ์ใช้ก็จะเป็นแบบว่าสีอย่างนี้ค่ะ เป็นเนื้อทองทองไม่ทองดิ มี shimmer วาวๆนะคะ เพื่อความเป็นประกาย เราแต่งหน้า เอ้ย เราแต่งตัวหรูแล้วเราสามารถที่จะเล่นอายแชโดว์วิบวับได้บ้าง ก็ลงไปตรงช่วงเปลือกตา ก็คือทับ ทับกับสติกเกอร์ตาสองชั้นไปได้เลย เดี๋ยวจะใช้อายแชโดว์สีเนื้ออ่อนๆแบบนี้นะคะ เนี่ยอมชมพูนิดหน่อย ทำเบ้า คัดเบ้า แล้วก็คัดออกไปเป็นวงกว้างนะคะ โดยที่ไม่ต้องทับเปลือกตาตรงกาวสองชั้นลงมาเนี่ยนะคะ เพื่อที่ว่าจะให้เปลือกตามันนูนมันเด้งออกมา ซึ่งวันนี้เนี่ยเราต้องการแบบนั้นนะคะ เราต้องการให้ตาของเราดูหวาน และดูมีชั้นตามากยิ่งขึ้น ต่อมาเราเปลี่ยนแปลงแต่งหน้านะคะ เป็นแบบหัวออกจะแหลมแต่ยังไม่แหลมมาก ใช้สีที่เข้มขึ้นมานิดนึงเป็นการไล่สีเป็นสีน้ำตาลอะไรก็ได้ค่ะ เป็นน้ำตาลแบบน้ำตาลเข้มมี shimmer อย่างเงี้ยค่ะ นิดนึงก็ได้ tap เบาๆ แล้วก็เดี๋ยวลงตรงช่วงหางตานิดหน่อย นิดหน่อยจริงๆ อันนี้นิดหน่อยจริงๆ คือเป็นการสร้างมิตินะคะให้แบบว่าให้ให้มันดูแบบมีเสน่ห์มากขึ้น เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะกรีดอายไลเนอร์กันอายไลเนอร์ที่พิมใช้เจ้าประจำนะคะมิเล่เหมือนเดิม กรีดให้มัน wing ออกไปได้ได้บ้างนะคะ แต่ก็ไม่ต้องยาวแล้วก็ไม่ต้องหนามากจนแบบร็อกเวอร์นะคะก็จะแบบว่า wing สวยๆได้ ประมาณนี้ ต่อกันที่เขียนขอบตาล่างนะคะ ขอบตาล่างเนี่ยก็ใช้เป็นดินสอสีดำได้เลยนะคะ ก็เขียนประมาณครึ่งตาพอนะ blend ให้มันแบบ smooth เชื่อมต่อกับอายไลเนอร์หางที่เรากรีดไว้เมื่อกี้นี้ฟิ้มออกไปอย่างนี้ แล้วก็เทคนิคเพิ่มความแบ๊วมากยิ่งขึ้นนะคะ เราจะใช้พวกดินสอที่เป็นเนื้อสีขาวๆเนี่ยค่ะ เขียนขอบตาด้านในนะคะ ตรงที่แบบเป็นน้ำๆอ่ะนะคะ เขียนให้มันแบบดูดูตามีอะไรมากยิ่งขึ้นนะ ใส่ลงไป ส่วนขนตาปลอมที่พิมจะใช้นะคะ ก็จะหนาประมาณนี้นะคะ ปลายจะไม่หนามากนะ ก็อย่าให้มันแบบหนาแน่นดุดันจนเกินไป เดี๋ยวมันจะไม่หวานนะฮะ ต่อมาเรามา contour หน้ากันดีกว่า พิมใช้ตัวเดิมนะคะ เป็น contour หน้าของ NARS สีลากูน่าเหมือนเดิม ใครไปงานกลางคืนก็ contour หน้าหนักได้นะคะ ใครไปงานกลางวันก็เบามือหน่อย เดี๋ยวเราปัดแก้มกันนะคะ เป็นสีแบบชมพูนวลๆหน่อย แล้วก็มีประกาย shimmer ด้วยนะคะ พิมจะใช้สีประมาณนี้นะคะ ปัดมาแค่ครึ่งแก้มก่อนตรงนี้ พอได้แก้มแล้ว เดี๋ยวเราต่อด้วยสีอมส้มนิดนึงนะคะ นี่เป็นสีโปรดของพิมเลยจะปัดตรงช่วงหน้าแก้ม งานกลางวันก็เบาได้ งานกลางคืนก็ใส่หนักหน่อยเผื่อถ่ายรูปมันจะได้แบบว่าหน้าไม่จืดนะฮะ ไฮไลท์พิมก็จะแบบเดิมๆนะคะ Max Soft and Gentle ตัวนี้ นะคะ มันก็จะแบบว่าวาวๆสวย ก็ใส่ไปตาม ตำแหน่งที่ต้องการไฮไลท์นะคะ โหนกแก้ม สันจมูก เห็นไหมดูดิ มันก็จะแบบวาวขึ้นมาทันทีเลย โอเค เดี๋ยวเรามาลงปากกันดีกว่านะคะ ปากอย่างที่บอกว่าเราจะไม่เล่นสีแดงหรือฝ้าสีแดงสู้กับชุดเรา เพราะฉะนั้นเราก็จะแบบเบาๆ พิมก็จะใช้ดินสอเขียนขอบปากนะคะ เป็นสีแบบกุหลาบหน่อยนะคะ เป็นชมพูเข้มๆ ขอบปากเนี่ยจำเป็น ต่อลุคที่ออกงานพอสมควร เพราะว่าจะทำให้ปากเราดูเด่นชัดเนี้ยบมากยิ่งขึ้นนะ ตามด้วยสีนูดนะคะ นูดที่พิมพ์ใช้จะเป็นนูดป่วยเลยนะคะ เป็นของแม็กกาก้า นูดอะไรก็ได้ค่ะ นูดป่วยๆก็ได้ นูดแบบได้หมดนะ ทาทับลงไป พอได้ นูดเนี่ยมามาเบรกสีชมพูแจ่มๆตัวเมื่อกี้แล้ว เราก็เม้มออกนะคะ ลงด้วยสีแดงนะคะ แดงไม่ต้องแมทก็ได้ค่ะ เป็นแดงแบบวาวๆนะ แทบลงไป ชมพูอมแดงกำลังดีเลยนะ เดี๋ยวไปใส่คอนแทคเลนส์แล้วก็แต่งตัวให้เรียบร้อย ดูซิมันเข้าชุดกันไหม